จังหวัดนี้อีกแล้ว ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบ รับเงินรางวัล สิบสอง ล้านบาท ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกห้า โดยการออกผลรางวัลมีดังนี้ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกห้า รางวัลที่หนึ่งได้แก่หมายเลข สามเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้า รางวัลเลขหน้าสามตัวได้แก่หมายเลข แปดห้าเก้า สองแปดเก้า รางวัลเลขท้ายสามตัวได้แก่หมายเลข สี่หนึ่งสาม และ ห้าศูนย์แปด รางวัลเลขท้ายสองตัวได้แก่หมายเลข ห้าแปด ล่าสุดพบคนถูกรางวัลที่หนึ่ง ที่จังหวัดอุบลราชธานี โดย เฟซบุ๊ค อ.อี อุบลสายัณต์ซาวด์ ได้ออกมาโพสต์ข้อความ พร้อมกับระบุข้อความว่า ยินดีกับพี่สาว ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบ รับเงินรางวัล สิบสอง ล้านบาท ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ